Vector Logo Illustrator เทคนิคออกแบบโลโก้ง่ายๆ อี พี สามสิบหก นะครับ เรามาดูว่าวิธีการออกแบบโลโก้ที่เป็นวงกลมไขว้กันแบบนี้ เป็นลักษณะลายเส้นแบบนี้ มันออกแบบยังไงนะครับ เรามาเริ่มที่เครื่องมือ Artboard Tool นะครับ จากนั้นก็มาเลือก New Artboard จัดวางนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะเลือกสร้างวงกลมที่ สี่ร้อย พิกเซล ความสูง สี่ร้อย ความกว้าง สี่ร้อย จากนั้นก็กดโอเค ตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกพื้นเป็นสีนี้ ส่วนสโตรกพี่จะเลือกเป็นสีดำ สโตรกมีความหนาที่ สิบหก point จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ มาหาจุดกึ่งกลาง พอขึ้นคำว่า Center แล้วก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง จะเลือกสร้างวงกลมที่ความกว้าง หนึ่งร้อย พิกเซล ความสูง หนึ่งร้อย พิกเซล แล้วก็คลิกโอเค เลือกทั้งสองวัตถุ จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard แบบนี้ จากนั้นก็มาที่เรายังคงเลือกทั้งสองวัตถุเอาไว้นะครับ มาที่ Object มาที่ Blend มาที่ Blend Option ตรง Spacing เราคลิกเข้าไปในนี้นะครับ กดเข้าไป มันจะสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้ให้เลือก Specify Step พี่ต้องการวงกลมเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวน สาม วง รวมของเก่าที่มีอยู่ สอง วง กลายเป็น ห้า นะครับ แล้วจะเป็นวงกลมที่ลดหลั่นกันมา ก็โดยการใช้เครื่องวิธีการ blend นะครับพี่ก็ป้อนค่าตัวเลขไปเป็นเลข สาม นะครับ จากนั้นก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็มาที่ Object นะครับ มาที่ Blend แล้วก็เลือก Make นะครับ หรือว่า Alternate Control B นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้มา หลังจากนั้นนะครับ เราก็คงยังเลือกวัตถุเอาไว้ มาที่ Object มาที่ Expand ตรงนี้ติ๊กทั้งหมดแล้วก็กดโอเค กลับมาที่ Object อีกรอบหนึ่ง สั่ง Expand อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ก็ติ๊กตามนี้แล้วก็คลิกโอเค หลังจากนั้นพี่จะตัดวงกลมวงนี้ให้เหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ ด้วยการใช้ Line Segment นะครับ นี่ก็มาที่เครื่องมือ Line Segment นำมาวางไว้แบบนี้ให้เกิดเส้นสีเขียวๆแบบนี้ตรงครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ จากนั้นก็กดชิปค้างไว้ดึงลากเส้นตรง แบบนี้ เส้นตรงเส้นนี้ไม่ต้องสั่ง ความหนาแล้วก็ไม่ต้องสั่งสีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งสองทั้งวัตถุและก็เส้นตรง เมื่อเลือกแล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ เส้นตรงมันจะตัดผ่านวงกลมครึ่งหนึ่งพอดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาเลือกที่ Shape Builder นะครับ ตรงนี้ต้องเซตค่าเป็น none นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ กดเมาส์ดึงลากไปครับ ดึงไป ให้มันเกิดเส้นสีแดงๆตามแบบนี้เลยนะครับ ตามอย่างนี้เลยนะครับ ตามในคลิปนะครับ เมื่อเกิดแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยมือ จากนั้นเราก็เลือก มาเลือกที่ Direct Selection Tool นะครับ มาเลือกแบบนี้แล้วก็ delete ทิ้งไป เลือกตรงนี้ด้วยแล้วก็ delete ทิ้งไป ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ delete ทิ้งไป ตรงนี้นะครับ เราก็ select ครึ่งวงกลมนี้ไว้นะครับ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ rotate tool มาที่เครื่องมือ reflect tool เลือกจุดตรงนี้นะครับ alternate ค้างไว้ คลิกหนึ่งครั้ง พี่ต้องการครึ่งวงกลมให้มันสะท้อนกลับมาทางนี้อีกหนึ่งอัน ตรงนี้ต้องติ๊ก horizontal ตรงนี้ต้องติ๊ก preview เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กด copy หลังจากนั้นเราก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ดึง ครึ่งวงกลมนี้มาทางฝั่งขวามือแบบนี้ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยเราก็ใช้เครื่องมือ selection tool นะครับ เลือกทั้งหมดแบบนี้ ตรงนี้ พี่จะมาเลือกที่เราเราจะทำการเชื่อมต่อครึ่งวงกลมสองอันสองอันนี้ให้มันเป็นอันเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นจุดตรงเนี้ยมันเป็นเชื่อมต่อกัน แต่มันไม่เชื่อมต่อกัน มันยังไม่เป็นอันเดียวกันนะครับ เราก็มาเลือกที่เครื่องมือ Shape Builder หลังจากนั้นพี่จะเริ่มจากเส้นก่อนนะครับ เส้นตรงนี้ก่อน เนี่ยนะครับแม้แต่เส้นมันก็ยังเป็นคนละอันกันนะครับ เราจะต้องทำให้มันเป็นอันเดียวกัน ตรงสีตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ จากสีดำมาเป็นสีน้ำเงิน หลังจากนั้นพี่ก็จะกดเมาส์ครับ ดึงลากไปครับ นั้นก็มาให้มันเชื่อมต่อกันอย่างนี้ แบบนี้ นี่ก็เหมือนกันครับ เราก็ลากมาแบบนี้ แล้วก็ลากมาแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ดึงลากมาแบบนี้ เนี่ยครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงสีฟ้านี้นะครับ สีฟ้าพี่จะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าที่สว่างแบบนี้ หลังจากนั้นตรงนี้สังเกตว่ามันยังแยกกันอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยมันยังไม่เชื่อมต่อกัน เราก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder เนี่ยแหละครับ มาดึง เป็นการเชื่อมต่อแล้วก็เปลี่ยนสีไปในตัวแบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันเป็นเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ จากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเช็คดูว่ามันกรุ๊ปกันไหมนะครับว่ามันกรุ๊ปกันอยู่ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Reflect Tool นะครับ มาเอาเอาใหม่นะครับ zoom in เข้ามาก่อน มาที่เครื่องมือ Reflect Tool หลังจากนั้นก็มาเลือกที่จุด Anchor Point ตรงนี้นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พี่ต้องการวัตถุชิ้นนี้มาอีกหนึ่งชิ้นให้มันหันกลับมาแบบนี้ ตรงนี้ติ๊ก horizontal ตรงนี้ติ๊ก preview เมื่อได้ลักษณะแบบนี้เราก็กดคำว่า copy เนี่ยครับ มันก็จะสะท้อนกลับมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คือยังแยกกันอยู่ เห็นไหมครับ มันยังแยกกันอยู่เนี่ย จากนั้นเราก็ใช้ selection tool นะครับ เลือกแบบนี้ แล้วก็มาที่ Windows ครับ มาที่ Pathfinder แล้วก็เลือก Merge ณ ตอนนี้วัตถุชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ พี่จะ Ctrl C Ctrl V มา จากนั้นก็จับหมุนแบบนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะของโลโก้ซึ่งจะเป็นแนวตั้งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขเราก็แค่เลือกนะครับ เลือกแบบนี้แล้วก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง ungroup เนี่ยครับ มันก็จะสามารถเราก็จะสามารถสั่งสีใหม่ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ Vector Logo Illustrator เทคนิคออกแบบโลโก้ง่ายๆ อี พี สามสิบหก ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อสนับสนุน yuraห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ